สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามรับชมช่องพ่อใหญ่ธรรม JO2 official ครับพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับพี่น้อง ยามเช้าๆของมื้อนี้ครับ อากาศดีๆครับบ่ฮ้อนบ่เอาแต่พอปานใด พี่น้องเขามาให้กำลังใจกันทุกผู้ทุกคนครับมา ชมบรรยากาศที่สำนักงานช.ช้างมิวสิคเมืองชัยภูมิ บัดนี้ว่าเจ้ามาอยู่อย่างแต่นี่แท้พ่อใหญ่ธรรมบัดว่า เพราะว่ารถผมมาท่านได้แล้วครับแล้วให้มันทั่ว แล้วก็ที่ได้ซูซีซูเซอร์ครับ สองคันนี้ได้ซูซีนำกันเนาะมันบ่เพราะว่าคันนี้ก็ต้องซูซีไหมเพราะว่าจัดหนักจัดเต็มมาอีก หมกเม็ดยัดใส่มา เสียงดัง ใส่แตก มาให้กำลังใจกันครับ 17 กรกฎาคมนี้ครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์คายอ้อครับหนังของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ นี่ได้มันยังไง คายอ้อ
ขายหัวครับคือกระจก
<laughs> อันนี้คายอ้อครับ เบากาแฟ <laughs> เปิดแห้งไรอ่ะโอ้เปิดแห้งไรรถแตกเนาะ พังเนาะ เอ้ยโอ้จงเจริญนู่นเนี่ยว่ามัน
เลื่อนหมอน้ำอ่ะ
อันดุกดิกมิวสิกแม่นว่ามันนู่นเนี่ย
จงเจริญการตัด
ตัดเหล็ก เอานี่มันคือบ่มีอัน มันคือบ่มีดักโอ้พุ่นติอยู่ถึงมันเดียนดังไกลๆนะ เหลี่ยมมา
บ่ไก่ไปไหนดอกกันนะ
แต่ว่านี่ติ๊กติ๊กติ๊กดีป่ะ
อุดร
บ้านท็อปมิวสิกอุดรธานีพูดแล้วเห็นป่ะ
แล้วว่าให้ผู้ใดบ่มาเบิ่งให้ประตูเปิดบ่ออกครับ
ไม่ทำดิ
โทรบอกเขาก็ได้โทรบอกพวกเด็กน้อยมาเบิ่งให้ก็ได้บอกบังยอมบอกเด็กน้อยบ้านหนองไผ่เบิ่งให้ก็ได้
มึงทำเฮ็ดเป็นเลย
บ่เปลี่ยนดอกมีเด็ก
ไปน้ำเขาติเลย
บ่ไป
ฮะ
รถบ่ทันเลี้ยวเนาะ ไปหาซื้อเหล็ก
เอาบ่ทันแล้วคือให้มันไปเฮ็ดแห่ซั่น
ไผ ไผ
พวกนั้น
คันใด คันนี้เลี้ยวเด้
บ่ มันสร้างมันไปแห่ได้จั่งใด
ไปได้ด้วยทีมงานสายแห่เนาะ แห่ต่างหากเฮ็ดต่างหากแล้วเนาะ เฮ็ดอย่างเดียวนะ คัดนี่ยังโอ้รอบ่ดำทำงานบ่ได้อะโอ้ขายออ ขายออทีมงานบ่ได้ครับ ธรรมดาที่ไหนล่ะมันเป็นน้ำยาสียังนะสีขาวเดียว
สีขาว
มันจับดีบ่ขี้ฝุ่นนะท้าแล้วอ่ะ
ถูกโคกบ่ได้เด้อ
ก็นี่ดิกันนี่หรอ
ถูก
ครับ
เออสามทางไง
โคกเหลี่ยมพร้อมเด้อ
บ่ยืนบางค่ายนี่ก็มีมันเป็นเส้นน้อยไหม แม่นเส้นน้อย นี่บางค่ายนี่ เนี่ยเส้นครับ
ฮะ เอาเจ้ากุญแจรถไปผมก่อนก็ได้ ปิกอัพนะ รถทุกเจ้านะผมที่ไปเอาเหล็กเด้ สี่หุ่นนะ เป็นยังจัดเอาประทันมา
เพราะว่า ผมมีพาเจ้าไป ช่วงพวกเจ้าไปบ้านพ่อไอ้นั้นพร้อมด้วยน่ะ
ตอนเช้าเนี่ย
ยามแลงเจ้าบ่ได้ไป
เมื่อแม่แรงผมไม่ได้ไปแต่แต่งเสียงที่บ่เป็นหยังเนาะ
ไปต้องอยู่ไปเราว่า
ไปตัว
อยู่เรียว
ไปก็ไปผมก็คิดว่าที่ไปยามเว้นแล้วเจ้าว่าอยากไปยามแลงเนาะ
ถ้าไปยามแลงมันเฮ็ดไปทั้งพระสวด
บ่เป็นหยังบ่
ทั้งอันนี้เขาจะบ่ช่วยทั้ง
เป็นหยังเจ้ากับ อันเฮ็ดซองให้พระไปก็ได้ด้วยเป็นเจ้าภาพนำเพิ่นก็ได้ด้วยหรือจังใดก็แล้วแต่เจ้า
มันสวยแล้วดิ2 โมงเลยดิ
2 โมงกว่าแล้วอีพอ
อ๋อรถมันสวยแล้ววะ
ข้าจะโม่แล้วเมื่อคืนโม่หลายก็รอกเลยไปจ้ะ
ตื่นแต่เช้าหูแม่แต่เช้าบัดนี้ไปหลับอีก ไอ้เถียงกันกับพวกนี้เอส พวกนี้เอสกับพวกนี้อิ่มรักให้ รักให้เพื่อนว่าตัดต้นไม้ตัดต้นไม้อยู่บ้านเนี่ย
ฟัน ในความฝันนะ
ในความฝันเนี่ยเถียงกันจนจมเงี้ยเนาะอยู่
โอ้ ใครอยู่ดอกบัวหอบขึ้นนะ เถียงไร เอามึงดูพูดอะ ข้างหลังก็แตกถึงก็แตกวะเนาะโอ้จานอเปิดครับเปิดแน่พูดอะ
ไว้เปิดจนดอกพวกคิวเพื่อนเนาะ
โอ้มันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
วันนั้นคือว่าบ่กล้าเปิดแฮง นี่ครับล้อไม่ดำทำงานบ่ได้ มันทนบ่ได้ยางมันนี่
เอากับผมก็ใส่โดนเติมเลยเลย
พอปีเลยติ
แม่น
ข้างหลังมันคือหล่อนหมดแล้ว
ก็ข้างหลังก็ตั้งแต่คันเก่าคนไหม
อ๋อ ตั้งแต่คันอันจีก้าบ่ติ
เนี่ย เอามาใส่
คือเป็น มันคือเป็นหล่อนๆกว่ากันท่านเป็นว่าน้ำหนักรถมันหลายอย่างว่าเนาะ
มันหนักต่างว่ะ เบิด
โอ้น้ำโคกบ่ได้ เอาน้ำเขียวน่ะมาทามึงดู
ว่า
มันบ่เสีย เอาอีหลี
อันใดมันถือขี้ฝุ่นแล้วมันบ่จับมันเป็นไปบ่ได้ดอก
โคกมันจับบ่
จับคือกันเบิด
บ่แม่นมันมุ่งๆได้ล่ะ
ฮะ
มันมุ่งได้ล่ะ
มุ่งตามอันนี้ดีกว่าถือฝนกับบ่
เดี๋ยวลองเลยเดี๋ยว
แม่นถือน้ำกับบ่นั่นไหม
อ๋อ อิหยังก็ขายออจานโอ้นี่ก็แตกอีกแล้วป๊าด เปิดทางไหนก็ดอกเดียวที่ เปิดคักเปิดแน่เนาะ คือมีงานหลายซื้อแล้วก็ดิ <laughs> บ่ได้เปิดกระดอกเดียวอาศัยงานหลาย
งานหลายที่ดอก
งานหลายครับอันนี้ผมบอกผิดว่าถือบุญการกล้วยหน่วยที่หนึ่งครับเนี่ย เมื่อนั้นผมไปไทย แล้วผมบอกผิดเนาะ <laughs> สบายเจียวท่านโอ้มวยดีป่ะ มึงไทยบรรยากาศจานอดูแลรถครับ รถผมบ่มีดอกน้ำยาอย่างเสียบ่ได้เหียบของเขาเทียด บ่มีเงินซื้อมีแต่เอาน้ำโคกทา
100 กว่าบาทบ่แพงหรอก
เอาน้ำโคกก็ได้มาจากงานไหมในเฮียไหมเพิ่นเอาฝากมาเนาะ
น้ำโคกผมว่าได้ที่ล่ะ
เอาเพิ่นก็ลืมไปในรถเขามันก็อันเครื่องขวดเครื่องอย่างเสียไหมเป๊ปซี่อย่างเสียไหม
ว่า
ปั๊บดำปื้อกันเนี่ย
เขาก็บอกอยู่ว่าเป๊ปซี่อะไรอย่างแต่ว่าสูอันนี้บ่ได้
มันก็แม่นแหละ บ่จั่งซั้นเขาสิมีน้ำยาขัดล้อให้หยังเนาะเขาก็ซื้อแต่น้ำโคกมาซะเนาะ บ่จั่งซั้นก็สิมีน้ำยาเนี่ยอันหยังก็ทำความสะอาดภายนอกภายในให้หยังเนาะมันก็ใส่นำกันเบิดบ่ล่ะ
แม่นครับ
มันก็มีเฉพาะทางเฉพาะอันอยู่
ขัดบ่ขัดบ่
ขัดไปยังล่ะ
ถูจากล้อนึงไง
บ่มันสิอายกัน
โอ้ยางไงเนี่ยมันถูง่ายดีดิ
เป็นยัง
ล้อมันหน่อยเนาะ
รอมันหน่อยยังไงวะ
ล้อมันหน่อยเฮาก็ถูซี่เที่ยก็
โอ้
อ้อมรถแหละ
แม่นอยู่มันก็อยากบูด้วยล่ะหาลางเทื่อก็ได้ล้อหลายก็ได้ บ่ทันก็สิถามหาจ้างรถเจ้าจักล้อแล้วเนาะ
ผู้ใหญ่ก็เอายางอะไรขึ้นไปเพิ่มซั่นวะถามว่าจักล้อหลาย
เปลี่ยนรถ7 ล้อติ
แม่น7-8ล้อ9ล้อ10ล้อก็ว่าไป ได้คือก็หลา
ได้เบิดปีอันใดก็สำหรับพ่อใหญ่ธรรมนะ ได้ไปได้มา เฮ้ยไปวางสิอีกหน่อย
มื้อนี้เสียบ่มื้อเนี่ย
บ่เสียปานใด
ยังบ่รู้มั้ย
เสียด้วยคันพวกนั้น
เสียอยู่ดอกข้างหลังน่ะโอ้เพิ่มให้เราก็ต้องมันต้องเสีย
แต่ว่ามันก็เสียอยู่ในข้างหลังก็ได้ขนาดว่ามันขาด3ดอกเอ้า คือว่ามันไปขาดตอนไหนขาดตอนมือเขาห้องคือมือเขาเปิดเช้านี่วะ
บ่แม่นดอกมันขาดมาแต่โดน
ก็ยังว่านั่นแหละมันขาดบ่ได้ว่าเกี่ยวกันกับอันนั้นดอก คือมันขาดตอนเขามือสุดท้ายนะมืองานมันกล้องน่ะมันห้อง แบบเอาคนไปเสริมแหม
ห้องแหง อ๋อ
แล้วมันผิดจังหวะกันจังซี้มันบ่คือจั่งของเราแต่เก่าเรานั่งหลับอยู่ก็ได้เดะ <laughs> เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาคนนี้ร้องจั่งใดมาจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เอาคนไปแทนกันนี่แหล้ว
เอาให้มือมิกทำงานได้ไหมเนาะนั่งหลับได้จังได๋
โอ้ทำตลอดนะบ่ต้องปองแปงห่างเที่ยเมาเหล้าก็ตีแฮง บ่เมาเหล้าก็ตีค่อยไปเมื่อยก็ค่อยลงเราก็เฮ็ดซอยหาไปเนาะอันไหนดีๆก็ได้ แต่ก็จะบ่รู้จักนำเพิ่นดอกอันใดก็ได้ความถี่ความเธอใดก็ได้ฟังเอาหมุนเอา หันหาไป ที่ไปหาลักเรียนอยู่ หาเรียนนำเขาจาก
เนี่ยบ่เห็นก็เบอร์เรียนเหรอ
อาจารย์ โอ้เรียนเสริมไปตัวเนาะ อาจารย์อ๋อย่างอ้อมรถแล้วล้อเหลี่ยมแล้ว ที่ไปทางใดมื้อน่ะ ทางอุดรเตี่ย
แม่น
บอกท็อปมิวสิกไปขาก่อนนะ
โคกสะอาดบ่ ตำบลโคกสะอาด
โนนสะอาดโนนสะอาด
เออโนนสะอาด
โนนสะอาดบ้านจานท็อปแล้วนะ
โนนสะอาด เลี้ยวบ่แม่นเลี้ยวไปทางบ้านแก้มบ่ว่าเลี้ยวขวา
ตำบลยังก็ตำบลกู้แก้ว
เอ๊ะ แม่นบุกอีหยังวะบ่แม่น
บุงแก้ว
บุกแก้ว
บุงแก้วกับทมปลาคาอยู่ใกล้กันละ
แม่นบ่
ท็อปมึงมาครับชอสร้างได้เด้อบ่มีงานนะ
โอ้ยบ่แม่นลงไปนั่นบ่
ไปซิดเบ็ดอะ
ที่เบ็ดอ่ะ
ซิดเบ็ดกูก็บ่ได้กินตั้งแต่ท่าจนคอเช็ดเบิดมื้อนั้นกูไปท่าอยู่บริษัทนครชัยนึกว่ามึงส่งมาให้ บัดไปอ่านข้อความแล้วว่านายท่าบ่ให้ส่งซั่นว่า ห่ามึงเอ้ยกูบ่ได้กินซ้ำเนาะหมกปลาหยังก็สบายไง <laughs> โอ้ บอกให้ผู้เฒ่าฟังว่าส่งปลามาให้ซั่นน่ะโอ้คือดีจังซั่นขี่มายังพอไปอ่านข้อความว่า นายท่าว่าบ่แม่นเวลาส่งเบิดเวลาแล้วซั่นมึงค่อยกินไหมเด้อบัดว่า ว่ามันส่งมาให้เนาะ เสียใจพี่น้อง เอา ท้ายคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทุกสาขาอาชีพครับพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าพี่น้อง